คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
เฮ้ย Robux หมดทำไงดี Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค
ว้าฮ่าฮ่าข้ากลับมาแล้วกับการสุ่มวาดคนในเซิร์ฟ จงเกรงกลัวต่อข้าผู้นี้กบน้อย กลัวใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคน ผมกบเองนะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มวาดคนในเซิร์ฟกันนั่นเอง เย้ ไหนบอกว่าจะไม่ทำแล้วไง เฮ้ยไม่ได้บอกซะหน่อยนะฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไปทำที่ฉันจะทำซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ใหม่ด้วย เดี๋ยวจะซูมเอาก่อนซิเดี๋ยวดูซิ อ้าวดูค่ะสถานที่ใหม่ เป็น feel โกดังเด้อ มีแบบมีไฟตรงนี้นะ เป็นบูชายัญ
นี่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 
นั่งได้นะนั่งได้โอ้โหแล้วตรงนี้ก็ไปได้ไหม ไปไม่ได้ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มวาดคนในเซิร์ฟกันดีกว่าค่ะทุกคนแค่งั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวกบไปขอละกันนะ เพราะว่าถ้าใช้อีตัวนี้ไปขอเดี๋ยวเขาจะงงว่าอ้าวสรุปใครกันแน่ มางั้นเดี๋ยว อ่ะตรงนี้ต้องเอาตัวนี้ไปแบบว่า ไปเปิดมุมกล้องแบบมุมกล้อง แบบนี้ปุ๊บแล้วก็อ่ะมุมกล้องจะได้รู้นะว่าเราไปขอใครคนไหนนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ไปเลยเด้อ นี่คนแรกที่ยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเขายืนนิ่งฉะนั้นเราไปหาคนอื่นกันดีกว่านี่คนนี้เหรอวันนี้นายนุ๊กยืนนิ่งอีกแล้ว มีแต่คนยืนนิ่งเอ้ากระตุกกระตุกไว้กระตุกใครดีวะเฮ้ยนี่คนนี้นั่นมันกระตุกแปลกๆนี่คนเขาเราขอคนนี้ได้ไหมอะแบบเจ้าอยู่ได้นิ่งได้ไหมแม่สาวน้อยโอเคอยู่ไม่นิ่งฉันชอบวิ่งกระโดดไปมาคนนี้ไหมคนนี้ไหมอุ้ยเขามีแบบมีปีกอะไรข้างหลังด้วยแล้วแบบหนังสือแล้วอะไร เราจะขอวาดเขานะคะแบบหนังสือมันวาดยากอยู่เลยเนี่ยแบบอะไรไอเซสซอรี่มันซ้อนกันนะทุกคนเอาไปคนนี้ก็ได้น่ารัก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 คุณเดซี่ถามก่อนอะ จะ คือถามเขานะเขาบอกว่าเดี๋ยววาดได้นะเดี๋ยวแบบให้วาดแต่ว่า เขาไม่ตามเรามาสิทุกคนจะทำยังไงดีงั้นแปลว่าไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นก็ได้ค่ะอุ้ยจะไปแล้วตรงนี้แบบเราไม่ได้มานานแล้วนี่ข้างบนเห็นไหมไปข้างบนกันดีกว่าตาดา เจอมีคนกำลังวาดละเลงสีอยู่เดี๋ยวนะแบบทำไมเซิร์ฟนี้คนมาดูน้อยแปลกๆวะทุกคนการจะหาคนยากนี่การจะหาคนวาดนี่ยากกว่าอะไรเอาไปวาดใครไปวาดใครดีวะเนี่ยเฮ้ยแถวนี้มีคนแบบมีคนอุ้ยแอบวาดยากเหมือนเขาแบบเขายุ่งอยู่อ่ะ เขากำลังตัดผมกันอยู่เขากำลังเศร้ากันคนนี้ได้ปะคนนี้ก็ได้อะอาจจะแบบวาดยากไปนิดแต่ว่า อาจจะได้ เรียบร้อยค่ะคนที่ตรงบันไดตรงนี้เห็นหรือไม่ ตรงนี้เลยเห็นหรือไม่โอเคแทงคิวเขาก่อนแทงคิวก่อนจะแทงคิวเอามาตรงนี้ได้ไหมคือแบบอันนี้หัวใจคนนึงแบบตรงนี้อยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรมาเริ่มวาดเลยก็ได้ค่ะแป๊บนึงก่อนที่เราจะเริ่มวาดเนี่ยเราต้องเอาตัวนี้ไปก่อนป่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้แบบกำลังอุ๊ยจริงๆแล้วซูมวาดตรงนี้ก็ได้เลยนะเนี่ยแบบดูมุมกล้องดูเก๋อยู่นะแบบไกลๆได้งั้นเอาตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ มาเริ่มจะได้ไม่มีใครมาบังด้วยเนาะ โอ้โห ทุกคนคะตอนนี้มีดราม่าเกิดขึ้นค่ะทุกคนค่ะคือ สองคนนี้เลยนี่สองคนนี้เลยทุกคนเห็นนะก็คือน้องคนนี้นะไม่ใช่น้องใครสักคนนั่นแหละเขาวาดแบบเหมือนเป็นน้ำตกตรงบันไดใช่ป่ะแล้วแบบไอคนเสื้อดำเมื่อกี้มันก็เอาสีดำมาราดทับเว้ยตอนแรกอะราดทับแค่นิดนึงแล้วทีเนี้ยคนเนี้ยที่ชื่อว่าอ่านว่าอะไรอะเกรซไม่อะไม่ได้อ่านมันอ่านว่าอะไรก็ช่างแล้วกันคือก็ไม่ยอมรับนะว่าแบบตัวเองเอาสีดำมาทา report ไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ด้วยแล้วแบบทะเลาะกันแล้วเนี่ยเอาสีดำมาทับใหญ่เลยตอนนี้คือสงสารแล้วตอนนี้คือโดนคนบังไปแล้วค่ะโดนบดบังอีกแล้วโอ้หายแล้วดีดีดีเอาไปก็สงครามเกิดขึ้นคือแบบแล้วรูปที่ฉันวาดเนี่ยลืมนะคะว่าเกมนี้มันไม่มีกดกลับแล้วกูก็แบบว่าลบทิ้งไปแล้วไงเท่ากับกดกลับไม่ได้ก็ต้องมานั่งวาดใหม่นะคะแล้วก็แอบเปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อย โอ้ไม่ว่ากันใช่ไหม เหมือนมีหนังสืออยู่บนหัวด้วยนะแต่ว่า วาดยังไงดีวาดหนังสือฉันจะวาดยังไงดีล่ะเนี่ยมีหนังสือบนหัวด้วยอ่ะเดี๋ยวนะวาดไงดีวะทุกคน วาดยากอยู่นะหนังสือเอาแบบหนังสืออะหนังสือเนี้ยหนังสัตว์หนังสือ แอบยาก ยากจริง อ่ะตอนนี้ก็คือโดนบดบังไปหมดแล้วค่ะช่วยด้วยโดนบดบังไปหมดอีกแล้วค่ะนี่ขนาดเราปิดจอยไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าคือถ้าใครที่กดติดตามเราใน Roblox ไว้ก็คือจะไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะเราคือโดนบดบังไปหมดแล้วตอนนี้วาดต่อไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะแบบว่าปิดจอยก็ปิดจอยไปแล้วก็อะไรก็นั่นแหละเหมือนเดิมไออะไรก็แล้วไอ้นู่นก็แล้วนะคะโดนบดบังเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ค่ะ เราจะไม่ใช้ภาษา เราจะไม่ใช้ภาษาไทยเพราะว่ามันอาจจะมีแบบว่า อาจจะแบบว่าคนที่แบบว่าเหยียดคนไทยนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาแกล้งเรานะ จะพยายามไม่ใช้ภาษาไทยนะคะ เพราะว่ากลัวโดนแกล้งค่ะ จริงๆ กลัวโดนแกล้งมาก กลัวโดนเหยียด เป็นคนไทยไม่ผิดหรอกนะ แต่แบบมันจะมีพวกชอบเหยียดอยู่ ก็เลยขอผ่านแล้วกันนะกับการใช้ภาษาไทยในนี้ อ้าว ตอนนี้ มีการละเลงเกิดขึ้นค่ะ มีการละเลงเกิดขึ้นที่นี่ แต่ว่า ทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆ อย่ามาละเลงรูปฉันเลย รูปฉันมาละเลงไม่เข้า แล้วก็หนังสือเป็นแบบว่าสีดำเหมือนกัน แต่ว่ามีแบบว่าลายลักษณ์อักษรนิดนึง <laughs> มานอนตรงนี้ด้วย น่ารักจัง ตอนนี้แบบว่า โดนเหยียบภาพแล้วแบบว่า ก็คือวาดยากค่ะ อ๋อ โอเค เรียบร้อย ได้อยู่ค่ะ เขาขยับบอกให้ละ Z น่ารัก อ้าวแม่งก๊อปสีไม่ได้อีกอะเอาอีกอะเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะทำไมอะทำไมมันชอบก๊อปสีแล้วแบบบั๊กบ่อยมากอะทุกคน เจ้าได้ยินหรือไม่ มันบั๊กบ่อยเด้ แล้วเราระบายปีกเขาด้วยดีกว่า ปีกเขาจะแบบว่าสีม่วงชมพูอ่ะ สวยอ่ะ ดีอ่ะ ชอบ เป็น feel ปีก คือไม่รู้ว่ามันเป็นปีกหรือว่ามันคืออะไรนะ ก็จะวาดแบบเหมือนไม่ใช่ปีก แต่ก็ดูเหมือนปีกนะ สรุปคืออะไรก็ไม่อาจทราบเหมือนกัน ไม่อาจทราบได้ว่าคือปีกหรืออะไรกันแน่ แต่ก็คือเป็นแบบนี้ แบบนั้นและแบบนี้ แบบนั้นนู้น นี่นั้นนู้นนู้นนั้นนั้น อ่ะ ได้อยู่นะคะ โอเค คือถ้าทำให้ออแล้วทำให้คนในเซิร์ฟหายไปนี่ก็โอเคเหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกันนะ จริง very cool oh thank you thank you มากนะ thank you so much นะจ๊ะ แต่ยังไม่เสร็จหรอกนะเธอ อย่าเพิ่งไปไหนเด้อ มันยังไม่เสร็จ มันยังมีแบบลายลักษณ์อักษรจุกกู้จุกกี้ตรงนี้ด้วยเธอ อย่าเพิ่งเดินหนีเรานะ คือมันยังไม่เสร็จเว้ย แบบฉันยังไม่ได้ลงเงาลงสีลงแสงให้เธอเลย อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะ เพิ่งไปจ้า อยู่ด้วยกันก่อน ให้ฉันระบายเสร็จก่อนเด้อ ตอนนี้ก็คือโดนบดบังโดยผู้คนมากมาย ที่อยู่แถวนี้ โอ้ my god ก็ขอบคุณที่ชมนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะเจ้า โอ้อย่าเพิ่ง <laughs> เดินบังกันได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ แล้วแบบ ถ้าแกจะดูรูปนะ แล้วแกเดินบังแบบเนี้ยแบบมันดูไม่ได้เว้ยจริง เชื่อฉัน มันดูไม่ได้ แกต้องแบบเดินไปที่อื่นเพื่อที่จะได้ดูรูปเว้ย แบบเดินไปไกลๆนิดนึง ที่แบบว่าไม่ทับรูปอ่ะ แล้วแบบมันจะดูรูปได้เว้ย มันจะดูได้จริงเว้ย แล้วแบบถ้าแกเถิบลงไปแบบเถิบลงไปนิดนึง เถิบลงไปนิดนึงเว้ย แล้วแบบมันจะทำให้แกดูรูปเราได้แบบ เต็มประสิทธิภาพมาก จริง ไม่ล้อเล่น โดนบังอีกแล้วค่ะ อย่าบังค่ะอย่าบังน้องกอยนะคะ น้อง ถามจริง มันมีคนเติมเกิดขึ้นไอ้นี่มันวาดทับเราอะใครอะไอคนเนี้ยทุกคนคนไหนวะแต่ดูชื่อแป๊บคือแต่ดูชื่อได้ปะเอ้ยหรือกูวาดทับเองอะนะกูทับเองปะไม่ใช่กูไม่ได้วาดทับเองด้วย มีคนทำลายงานศิลป์ได้นะนางนี่ ป่าค่ะเริ่มโหวตมันทำการเตะออก เตะออกเตะไม่งั้นรูปมันไม่สวยกูไม่ต้องการให้มึงวาดปากที่รูปกูขอบคุณ ไม่ต้องการให้มาวาดบนปากเว้ยไม่ต้องยุ่งเลยไม่ต้องการให้ใครมาวาดทั้งนั้นค่ะเราวาดให้คนอื่นด้วยเราไม่ได้วาดให้คุณอ่ะเราแบบไม่ต้องการให้ใครมาช่วยวาดอ่ะเราอยู่คนเดียวโอเคปะคือแบบคุณจะมาเติมปากให้ทำไมอ่ะคือเราไม่ชอบอ่ะไม่ต้องการอ่ะแค่คือยูนี้คือถ้าคุณ need ก็คุณก็ need ไปสิแต่ I ไม่ need อ่ะ get ปะคุณฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกจริงแต่แบบคุณจะมาวาดทำคนอื่นไม่ได้เว้ยมันเป็นแบบเรื่องที่คุณไม่ควรทำนะนิดหน่อยก็ไม่ได้ค่ะฉันไม่ต้องการฉันไม่ชอบไอไม่ชอบแล้วคือตอนนี้คือเจ้าของรูป <laughs> หายไปแล้วค่ะแต่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรูปแรกก็ feel นี้คือพื้นหลังไอ้ตรงสีม่วงๆคือมันไม่ได้เละนะมันไม่มีใครมาทำร้ายงานนะทำร้ายเฉยคือมันไม่ได้มีใครมาทำลายงานนะมันเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนมัน feel แบบ feel ปีกนิดนึง อ้าวนี่คนที่เราวาดอยู่นี่เขาโดน report ไว้ทุกคน report ข้อหา toxic เบคอนอยู่ไป toxic ที่ไหนนะคะไปแอบ toxic ที่ไหนมาฉันว่าเธอไปแป๊บเดียวเองนะแอบ toxic ที่อื่นแล้วเหรอตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรูปแรกของเรา เฮ้ยเสร็จแล้วจะไปวาดใครต่อดีอ่ะ อีก2คนนะคะคลิปนี้ขอ2คนขอคลิปนี้ขอวาดแค่สุ่ม2คนได้ไหมคือเหนื่อย Can you draw me ใช่ไหมก็ได้นะคลิปจะจบเร็วๆ เย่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 มานี่มามานี่มาวาดต่อตรงนี้เลยมายืนตรงนี้มาต่อกันเลยนะคะเรียกแบบวาดแบบเรียงกันต่อกันความกรุบความเก๋อะ ตรงนี้มา เริ่ม คลิปนี้ขอแค่2คนแล้วกันนะคะเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยแบบเหนื่อยเวอร์เหนื่อยแบบอ้าวเขาไปไหนแล้วล่ะเอาเนี่ยกลับมาละไหนขอดูหน้าหน่อยสิขอดูแบบขอดูหน้าเจ้าอาชุดนี้งี้อิงะงูงะโอเค <laughs> คืออะไรของมัน เฮ้ยหล่อว่ะ เดี๋ยวเขาดูก่อนนะทำยังไงต่อนะ ตืดตืดเหมือนมีสร้อยอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ต้องวาดก็ได้แบบนี้ก็ได้นะ ชิวๆไป ผมสีทอง ตอนนี้นะคะมีการ แย่งชิงตำแหน่งว่าใครจะได้เป็น ว่าใครจะได้เป็นคนตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างในการวาดรูปต่อไปเหรอ มีการเถียงกันเกิดขึ้นคนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากเอาก็คือใครที่แบบว่าอยู่กับเราจนเราวาดรูปเสร็จเดี๋ยวเราจะวาดให้แล้วกันนะ ก็คือเจ้านี่ เจ้าชื่ออะไรนะ Queen A ใช่ป่ะแต่ตัวละครเธอก็ง่ายดีนะก็ดีก็ดีก็ดีเราจะไปเอาคนนี้ก็ได้ Queen A ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรูปที่ยังแล้วกันยังไม่เสร็จคอยนิดนึงคอยนิดนึงมันแบบมันต้องเติมแก้มก่อน อ่ะเรียบร้อยค่ะต่อไปนะคะมาเจ้า แล้วจะวาดเธอยังไงเนี่ยแบบเธอเป็นสีดำเธอเป็นสีดำทั้งตัวฉันจะวาดเธอยังไงจะวาดอย่างไรก่อนจะวาดเธอได้ยังไงเนี่ยก็คือเป็นสีดำๆไปเลยเหรอแบบนั้นเลยเหรอก็ได้แหละถ้าเจ้าอยากให้มันเป็นจังสั้นจะวาดเธอเป็นอย่างนั้นมีหน้าบ้างเป็นนะเขาทุกคนขอดูแบบโอเคไม่มีหน้าก็คือวาดไปเลยวาดไปเลยแบบนี้เนาะวาดไปเลยเนาะวาดไปเลยคือแบบคุณไม่มีหน้าจะวาดหน้าคุณยังไงเนี่ยรูปสุดท้ายของวันนี้นะคะอ้าวลืมเปลี่ยนมุมกล้องอ้าวตรงนี้ก่อนอะตรงนี้มุมกล้องอะเรียบร้อยค่ะคือพานนี้คือ3รูปติดกันเลยเจ๋งเจ๋งแพง อย่างนี้จริงๆเหรอวะเขาต้องการให้เราวาดอย่างนี้จริงๆใช่ไหมอะจริงๆใช่ไหมเนี่ยเราใส่เงาให้เขาหน่อยดีกว่านะคะเพิ่มแบบเพิ่มเงาให้มันเห็นเป็นรูปหน้าหน่อยอันนี้คือแบบมันไม่เห็นอะไรเลยมันไม่เห็นอะไรอย่างเลยให้มันเห็นเป็นหน้านิดนึงเห็นเป็นคอเห็นเป็นหน้าให้เป็นความเป็นคอเป็นหน้าหน่อยเราเชื่อว่าถึงเขาจะไม่มีหน้าแต่เราก็เชื่อว่าเขาจะต้องมีปากแน่นอนค่ะฉันจะวาดปากให้เขาด้วย เป็นปากยิ้มแฉ่ง โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รูปสุดท้าย เดี๋ยวเรายืนให้ดูทั้ง3รูปก่อนนะคะ นี่ทั้ง3รูปค่ะทุกคนชอบสุดท้ายรูปสุดท้ายคือแบบเฮ้ยมันดูน่ารักนะเว้ยมันดูไม่มีอะไรแต่มันดูน่ารักมากอะแป๊บนึงขออนุญาตใส่หัวใจให้เขาก่อนนะคะ ชอบอะแบบรูปสุดท้ายคือน่ารักมากอะแกมันคิ้วอะเอ้ยเสร็จแล้วค่ะทุกคน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าคลิปยังไงบ้าง เฮ้ยมาแปลกอะเหมือนกูไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากอะบ๊ายบายค่ะทุกคน